สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเจนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เจนก็มี 2 พลังงานนะคะ 2 พลังงานและ 2 วิธีนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันสำหรับใครที่เชื่อนะคะ ในเรื่องของพลังงานที่มีอยู่ในตัวเรานะคะ เชื่อในพลังแห่งตัวคุณเองนะคะ เชื่อกฎจักรวาล เชื่อพลังโลกภายในพลังจิตประมาณนี้นะคะ คุณสามารถฟังต่อได้เลยนะคะ หากใครเพิ่งเข้ามาใหม่ชอบเนื้อหาง่ายๆนะคะ แบบนี้สามารถกดติดตามเพิ่มได้นะคะสำหรับความรักระยะทางไกลนะคะสำหรับความรักนะคะที่ เราจะต้องเดินทางนะคะ ทั้งๆที่เรายังไม่มีโอกาสได้เจอกันตัวเป็นๆแต่เราสามารถเจอคนที่ใช่ได้ และสามารถนะคะมอง วิเคราะห์ให้ออกได้ในเบื้องต้นกับคนที่คุณคุยด้วย จากพลังงานที่อยู่ข้างในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ พลังงานในตัวคุณสามารถที่จะดึงออกมาใช้ได้ หากถ้าคุณเปิดใจลองเรียนรู้ดูนะคะ หลายๆคนนะคะ ในปัจจุบันนี้เราเห็นว่า มี ความรู้นะคะ how to ต่างๆ ให้เราเรียนรู้กันมากมายเลยนะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะ โดยระยะเวลาอันสั้นนะคะ มีเรื่องราวให้เราเรียนรู้มากมายนะคะ ตรงนั้นนะคะ เราใช้เวลาสั้น เราสามารถเรียนรู้ได้และเปลี่ยนตัวเองได้ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ โลกภายในของคุณนะคะ น้อยคนนักที่จะให้ความสำคัญ เพราะมันต้องอาศัยวินัย มันต้องอาศัย พลังงานความอดทนนะคะ แล้วต้องทำเป็นกิจนิสัย มันถึงจะเห็นผลนะคะ วันนี้หากถ้าเพื่อนๆลองเปิดใจนะคะ ลองฝึกและนำสองพลังงานนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ความรักที่คุณฝันนะคะ แล้วหนุ่มๆที่คุณต้องการหรือ Dream List ที่คุณเขียนไว้นะคะ วันหนึ่งคุณก็จะเจอ แล้วคุณก็จะสำเร็จนะคะเพื่อนๆ พลังงานแรกเลยนะคะ ก็คือพลังงานแห่งความปรารถนาค่ะทุกคน พลังงานแห่งความปรารถนาเนี่ยทุกคนมีเหมือนกันหมดนะคะ แต่ แต่ละคนนะคะ มีไม่เท่ากัน สาเหตุที่มีไม่เท่ากันก็คือวิธีการในการดึงศักยภาพ ของแรงปรารถนา ออกมาใช้เนี่ยค่ะไม่เท่ากันนะคะ ก็คือว่า วิธีการด้วยนะคะ การที่เราจะทำให้แรงปรารถนาเนี่ยมีมากนะคะ มากจนถึงวันที่เรื่องที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือสิ่งใดที่เราคาดหวังไว้ มันจะเป็นจริงได้ คุณต้องมีแรงปรารถนาที่แรงกล้าพอนะคะ มั่นคงพอนะคะ นานพอนะคะเพื่อนๆ วิธีการก็คือว่าคุณต้องให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องนั้น คุณต้องตั้งใจกับสิ่งสิ่งนั้นค่ะเพื่อนๆ ความตั้งใจความสนใจเนี่ยแหละค่ะ มันจะสร้างแรงปรารถนาให้กับคุณนะคะ โดยวิธีนี้นะคะ คุณสามารถทำได้ แต่คุณต้องทำมันอย่างต่อเนื่องนะคะ กับเรื่องที่คุณต้องการค่ะเพื่อนๆ แล้วแรงปรารถนาเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่เจนมี1เทคนิคนะคะเพื่อนๆ 1เทคนิค ที่จะทำให้คุณเนี่ย มีแรงปรารถนาที่แรงกล้านะคะ จนคนอื่นนะคะ หรือคำพูดคนอื่นไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คำพูดคนอื่นไม่มีผล กับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คีย์ของมันนะคะเพื่อนๆก็คือความรู้สึกค่ะ ความรู้สึก คุณต้องใส่ ความรู้สึกและอารมณ์ กับความปรารถนาของคุณ ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ อย่างคุณ มีความต้องการนะคะ ต้องการเจอความรักที่ใช่กับหนุ่มๆต่างชาติ ให้คุณใส่ความรู้สึกนี้ลงไป ในช่วงที่คุณ มีพลังงานบวกนี่แหละค่ะ ให้คุณใส่พลังงานความรู้สึกนี้ลงไป ให้ใส่บ่อยๆนะคะ ทำมันบ่อยๆนะคะ ทำมันต่อเนื่อง และแรงปรารถนาของคุณมันก็จะเพิ่มมากขึ้น และมันก็จะอยู่กับคุณได้นานค่ะทุกคน พลังงานที่2นะคะ ก็คือพลังแห่งทัศนคติค่ะเพื่อนๆ เรานะคะถูกฝึกนะคะ ให้คิด ทางด้านบวกซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม การที่เรามีทัศนคติที่เป็นบวกมันก็ดีนะคะ เราสามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งนั้นจากทัศนคติที่เป็นบวกของเรา แต่วันนี้ค่ะ เจนอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ เปิดใจมองทุกสิ่งให้เป็นสองด้านดูนะคะ หากคุณแข็งแรงพอแล้วที่มองโลกทางด้านบวกได้แล้วนะคะ คุณลองเปิดใจมองอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกอย่างนะคะ มีสองด้านเสมอนะคะ การที่เราฝึกมองอีกมุมหนึ่งนะคะ มันก็จะช่วยยกระดับจิตของเราด้วยค่ะ ให้เรานะคะ สามารถที่จะ เข้มแข็งนะคะ ในวันที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะไปเจอเหตุการณ์แบบนั้น หากถ้าเราฝึกมองเป็นสองมุมนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นมันก็จะทำให้ใจเราไม่แย่ลงไปกว่าเดิมนะคะ การที่เราฝึกมองสองมุมนะคะ ทางด้านบวกและทางด้านลบเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์ก็คือว่า มันช่วยลด ความคาดหวังของตัวคุณนะคะ จากเดิมที่เคยมีความคาดหวังมากขึ้น การที่คุณได้มองโลกเป็นสองด้านนะคะ อาการนี้มันจะลดลงเพราะคุณเข้าใจค่ะ เข้าใจกับสิ่งสิ่งนั้น เข้าใจกับชีวิต เข้าใจกับเรื่องราวเรื่องนั้นนะคะ และความเข้าใจเนี่ยค่ะ มันก็จะนำพาให้คุณเนี่ยนะคะ มีความ รู้นะคะ ที่จะเข้าไปวิเคราะห์กับสถานการณ์นั้น แล้วคุณก็จะมีความคาดหวังที่อยู่ในระดับปกติไม่มากจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ หากใครชอบเนื้อหาสไตล์แบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการที่จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากโลกภายในของคุณก่อนนะคะทุกคน แล้ววันหนึ่งค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นไปจากเดิมนะคะ และหากใครนะคะที่ อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ กับเรื่องง่ายๆแบบนี้ แต่คุณต้องมีความมั่นใจ คุณต้องมีความตั้งใจในการทำนะคะ เจนมีเครื่องมือหนึ่งเครื่องมือนะคะ ที่วันนี้นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ อันนี้ก็คือ Audio Book นะคะ Audio Book ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักระยะทางไกลล้วนๆเลยนะคะ จะเป็นการฝึกนะคะ การฝึก ดึงศักยภาพภายในของคุณออกมานะคะ ยกตัวอย่างอย่างบางหัวข้อนะคะ เพื่อนเจนขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ อย่างเช่น คุณสมบัติของการเป็นผู้รักเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ แล้วเสน่ห์ของผู้หญิงที่เกิดจากภายในมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการค่ะ ที่จะดึงตรงนี้ของคุณออกมาทำอย่างไรนะคะ แล้วก็มี how to ต่างๆนะคะ แต่เป็น how to ทางด้านการฝึกตัวคุณนะคะ เจนเน้นในเรื่องของโลกภายในค่ะทุกคน เพราะว่าหากถ้าเรานะคะ มีโลกภายในที่แข็งแรงพอนะคะ เราจะรับมือได้กับทุกๆสถานการณ์นะคะ เพราะเราต้องอาศัยเวลา พอเราเข้มแข็งจากโลกภายในได้แล้วนะเพื่อนๆ how to เราก็ค่อยไปเรียนรู้อีกทีค่ะ เพราะว่า how to ใช้เวลาเรียนรู้ไม่นานนะคะ คุณก็จะ perfect ค่ะเพื่อนๆ ทั้งด้านในทั้งด้านนอก คุณก็จะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่นะคะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีค่ะ